รีวิวเงาะแช่แข็งครับ นี่ครับ อร่อยครับอร่อยมากๆครับเดี๋ยววิธีครับโอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตครับ
<laughs>
ขั้นตอนแรกครับแม่ผมแกะให้เอาเมล็ดออกเอาไปแช่ช่องฟรีซครับ ผ่านไปประมาณ สิบชั่วโมงแล้วมาเอาครับแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับอันนี้คือกินคำที่กินไปเมื่อกี้ครับ
อ้าวกินอีกเหรออุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอที
อืม มันจะฟรีแข็งเลยครับ
พี่แข็ง แล้วเป็นยังไงชอบไหม ชอบจริงวะเนี่ย
สบายครับ
ไม่เคยทำวิธีกินเลยนะ เย็นฟันไหมเย็นแขวบอ
หายครับ
เอาคือเป็นนังซ่าไหนมึงดู คอนี่คอยแม่มึงนะไหนวะ ก็ก็ก็เนี่ย
อืม เดี๋ยวเอาให้
เนี่ย อ่า อืมเอาเขานะเอา
ถ้าจิ้มเป็นชิ้นใหญ่ๆมันเนาะเอาชิ้นนี้นะ
<laughs> คอก่อนไหม
ก็ได้ครึ่งลูกครับ อร่อยมากๆครับอ้าวมันชิ้นใหญ่เสียงมันจะเปลี่ยนครับ
เวลากินเสียงอะสิเปลี่ยน
ใช่ครับถ้าชิ้นใหญ่ๆครับชิ้นเล็กก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เย็นแขวบ่ <laughs> เห็นยังไงเห็นได้สิว่าเย็นบ่เอาแล้วหน้าหนูกับกับอันนี้ฟิตอันใดเย็นกว่ากัน
อืมอันนี้ครับ
<laughs> เอาเวลากินเลยเวลากินต้องดิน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 บ่ <laughs> เอาคือเป็นไอ้สัน <laughs> ไม่เอ้ย <laughs> เอาอากินได้ไหมชื่นใจนะเอาอีกเดียว ไปกินเลย
เอาครับ
เดี๋ยวแม่
พอแล้ว
เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อน เอาอึบ
อืม
แอม <laughs> มามา
ครับร้านร้าน
อืม <laughs> เอา กองเนี่ย หนึ่งกิโลป่ะ แม่นบ่
แม่ครับ
เอามาได้แค่เนี่ย หาแต่แน่เฮ็ดแต่ละมื้อ แต่ว่า ตอนนี้แหละ เสียวแขวคักๆคือวันไหนแม่ เสียวแขวบ่
อีหลีครับ
<laughs> หมดบ่เอา คิดว่าจะกินหมดบ่ครับ
บอครับ
คิดว่า
จะเก็บไว้ก่อนครับ ให้แม่กินครับ
เอาคือว่าแห่งสักไป
ไป
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไปลองมึง
subscribe ให้คอยเนี่ยด้วยครับ
ให้กินมึงเด้อ <laughs> กิน
เฮ็ดกินหมดด้วยครับ
กินแล้วก็สั่นหัวสั่นค้อนไปหัวสั่นหัวค้อนไปปื้อคือว่ายงาม
กดไลค์ให้หมูเด้งด้วยนะครับ
เอ้ยคือว่ายงามแน่ เนี่ยนะบ๊ายบาย